ปุยฝ้ายณัฎฐพัชร์ยอมรับมีปัญหาเรื่องบนเตียงจนยอมให้สามีมีเมียน้อยเพิ่งแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ได้2 เดือนสำหรับปุยฝ้ายณัฎฐพัชร์กับสามีหนุ่มตามเธียรวิชญ์ซึ่งคู่เธอนับว่าตั้งแต่คบกันมาจนถึงวันแต่งงานก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักฮาฮาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่เรื่อยๆแต่รู้หรือไม่ว่าทุกคู่ก็ย่อมมีปัญหาเป็นธรรมดาอย่างคู่ของสาวปุยฝ้ายกับหนุ่มตามก็มีปัญหาเรื่องบนเตียงถึงขั้นที่สาวปุยฝ้ายเอ่ยปากยอมให้มีเมียน้อยได้โดยเรื่องนี้สาวปุยฝ้ายได้มาเปิดใจในรายการ Club Friday Show ที่ถูกถามขึ้นมาว่ามีปัญหาเฉพาะเรื่องบนเตียงคือแต่งงานแค่2 เดือนต้องเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันหรือเปล่าโดยสาวปุยฝ้ายก็ตอบว่าแย่ค่ะเราก็บอกเขานะคะว่ามีเมียน้อยได้เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่ดีเรื่องนี้เขาก็หันมาบอกเราว่าฝ้ายหนูอย่าพูดจาแบบนี้นะเขารักหนูไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเขาถือศีลด้วยหนูอย่าพูดแบบนี้นะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ก็เดือนละครั้งซึ่งพี่ตามเขาเป็นคนดีมากๆเขาเคยพูดกับหนูว่าชีวิตฝ้ายเหนื่อยมามากแล้วเขาก็อยากจะเป็นคนที่ดูแลแม้กระทั่งในเรื่องที่จะมีลูกเพราะเราเองก็ไม่อยากจะมีลูกฝ้ายบอกเขาว่าไม่อยากมีก่อนหน้านี้เราบอกเขาว่าไม่อยากมีลูกเขาก็ร้องไห้เพราะว่าเขาผิดหวังทำให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นพ่อของลูกเราคงไม่ต้องมานั่งกังวลหรือเจ็บปวดเนอะแล้วอีกอันที่ทำให้เขามีความสุขก็คือเราขอบคุณที่รักและจริงใจกับฝ้ายนะคะแล้วฝ้ายก็เชื่อมั่นว่าพี่ตามเป็นสามีที่ดีและเป็นพ่อที่ดีของลูกได้ตอนนี้ก็ยอมมีลูกแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ